สวัสดีค่ะ นาฬิกาที่เรานำมาให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้ก็คือ รุ่นใหม่ในซีรีส์ Thailand Creation ที่ออกมาให้เฉพาะแฟนๆ ALBA ชาวไทยเลยค่ะ โดยซีรีส์นี้ออกมาพร้อมกัน 2 ดีไซน์ได้แก่ Sportive Manta Ray แล้วก็ Monster Manta Ray นะคะ มาในหน้าปัดสีเขียวสดใสเข้าเทรนเลยค่ะ มีการไล่เฉดสีหน้าปัดจากสว่างตรงกลางไล่ไปเข้มบริเวณขอบ ในส่วนของลายหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นลายของเหล่าฝูงกระเบนแมนต้าเต็มหน้าปัดค่ะ กระเบนแมนต้านะคะ จัดได้ว่าเป็นกระเบนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลย ถือว่าเป็นสัตว์ทะเลอีกหนึ่งชนิดที่เหล่านักประดาน้ำนะคะ อยากจะพบเจอด้วยตัวเองสักครั้งค่ะ เรามาดูที่รหัสแรก AL4443X ค่ะ มาในดีไซน์ ALBA Monster นะคะ ขนาดตัวเรือนก็จะอยู่ที่ 42.4 มิลลิเมตรค่ะ สายก็คือสายสแตนเลสสตีลนะคะ รุ่นนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,800 บาทค่ะ ขอบเบเซลหมุนได้ 2 ทิศทางแบบนี้เลย ดีไซน์ด้านข้าง หน้าปัดก็จะเป็นแบบซันเรย์เล่นแสงนะคะ รุ่นนี้มีพรายน้ำที่เข็มแล้วก็ตำแหน่งบอกเวลาค่ะ ต่อมาเป็นรหัส AL4447X รุ่นนี้เป็น Monster เหมือนกันค่ะ ตัวเรือนก็จะเหมือนกันเลยต่างกันแค่ที่สายนะคะ รุ่นนี้จะเป็นสายซิลิโคนสีดำค่ะ ฝาหลังก็เป็นแบบทึบนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,600 บาทค่ะเรือนนี้
หากท่านรับชมกันมาจนถึงตรงนี้เรามีโค้ดมาแจก เพียงท่านสั่งซื้อสินค้าใดก็ได้ผ่านเว็บไซต์ Timekeeper แล้วกรอกโค้ด YouTube10 รับส่วนลดทันที 10%ไม่มีขั้นต่ำ โค้ดมีจำนวนจำกัดและโค้ดนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกับโค้ดโปรโมชั่นอื่นได้
ต่อมาดีไซน์ที่ 2 นะคะ เป็น ALBA Sportive รหัส AL4437X ขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 43 มิลลิเมตรค่ะ สายก็สแตนเลสนะคะ รุ่นนี้ขอบเบเซลเป็นสีเขียวรับกับสีของหน้าปัด มองเผินๆจะเห็นเหมือนเป็นลายเส้นธรรมดานะคะ แต่พอมองใกล้ๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นมุมจากด้านหลังของแมนต้าเรย์หลายตัวว่ายอยู่บนหน้าปัดแบบนี้เลยค่ะ จริงๆมองมุมไหนก็สวยเลยนะคะสำหรับลายหน้าปัดซีรีส์นี้ รุ่นนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ มีพรายน้ำเหมือนกันนะคะ รหัสสุดท้ายนะคะ ALBA Sportive รหัส AL4441X อันนี้ก็ตัวเรือนเหมือนกับรหัส AL4437X เลยค่ะ ต่างกันแค่ที่สายนะคะ ออกมาให้เลือกใส่ตามความชอบเลย พายน้ำถ้าอยู่ในที่มืดก็จะสว่างประมาณนี้เลยค่ะ ขอบเบเซลก็หมุนได้2ทิศทางเหมือนตัวมอนสเตอร์นะคะ รุ่นนี้ ถือว่าใส่ขึ้นข้อมือแล้วสวยเลยค่ะ ด้วยดีไซน์หน้าปัดแล้วก็ความเขียวนะคะ เข้ากันมากเลย เทียบกัน2ดีไซน์เพื่อประกอบการตัดสินใจเลย ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้